สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบเจอกันกับแมวเหมียวอีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาเม้าท์มอยนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศกำลังดีเบลเยียมนะคะ ก็มีดอกไม้สวยๆ ออกมาเพียบเลยค่ะ แมวก็อยากไปชมนะคะ เห็นพี่ๆ หลายคนเขาโพสต์ใน Facebook นะคะ ก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะมีผักป่านะคะ ผักเสี้ยนฝรั่ง แล้วก็ผักบุ้งฝรั่งที่ใครหลายๆ คนกิน หลายหลายคนนำมารับประทานนะคะ ก็อยากจะไปส่องเหมือนกันนะคะ วันนั้นก็ได้ถ่ายรูปมาวิดีโอคลิปสั้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนั้นพาอลิซาไป อลิซาไม่ยอมให้จอดจักรยานพี่ๆ น้อง มีมีก็อยากจะจอดถ่ายรูปมาฝากพี่ๆ นะคะ ก็ได้มานิดหนึ่ง นางปั่นจักรยานไปก่อน ก็กลัวว่านางจะไปไกลเกิน ก็ต้องรีบตามลูกไปนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวแมวจะพาพี่ๆ น้องๆ ไปถ่ายชมผักป่านะคะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องที่กำลังเป็นกระแสเลยค่ะพี่น้องจ๋า เกี่ยวกับการหาคู่ออนไลน์ หรือให้มีแม่สื่อแม่ยกนะคะ โดนเทแล้วค่ะ อันนี้คือเล่าสู่กันฟังนะคะ คือฝรั่งเท เพราะว่าอยากได้สามีฝรั่ง ยอมเสียเงินค่าครู ค่าแม่สื่อ ค่าเรียนคอร์สออนไลน์หาสามีต่างชาตินะคะ เรื่องอย่างเงี้ย โดยส่วนตัวนะ ถ้าเราอยากจะได้สามีฝรั่งจริงๆ ไม่ต้องให้ใครหาให้ เพราะว่าเราไม่ได้ไปศึกษาดูใจกันก่อน เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร ว่าฝรั่งไอ้คนที่เขาหาให้มันจะดีจะชั่ว บางคนหาเจอให้ดี control แล้วว่าดี โอเค มาอยู่ด้วยกัน ได้อยู่ด้วยกัน ได้สานสัมพันธ์นิดๆ หน่อยๆ ช่วง in love ก็คุยกันยาว มัน in love ก็คือ in love ช่วงที่โปรโมชั่นยังดีก็คือโปรโมชั่น ถ้าโปรโมชั่นจบลง คำที่เราจะโดนก็คือ เธอมันก็แค่อีกผู้หญิงคนหนึ่งนะ การที่จะยอมไปจ่ายเสียค่าครูอ่ะ อย่าไปโทษใคร โทษตัวเอง เพราะว่าคนที่เขาให้เราไปเสียค่าสมัครค่าเรียนน่ะ คือเขาถึงเราเข้าไปดูเขาถึงเราไม่สมัครเขาก็ได้ยอดวิวยอดไลค์รายได้เขาเกิดขึ้นตรงนั้น ยิ่งเข้าไปดูหรือใครก็แล้วแต่ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครไม่ใครแมวไม่ได้ ไปสนใจตรงนั้นนะคือ เขาได้ยอดไลค์เวลาเขาไลฟ์สด แต่แมวไม่ได้เป็นคนชอบไลฟ์สดนะแมวชอบทำคลิปนะคือ เขาก็จะได้ยอดวิวตรงนั้น แล้วรายได้คนที่เข้าไปดูก็จะมีบางคน ยอมที่จะเสียค่าสมัคร เพื่อที่จะให้เขาเทรนเนอร์ ให้ เราหาสามีฝรั่ง หรือไปสมัครตรงนู้นตรงนี้โอเค อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาไป แต่ว่า ถ้าเราอยากได้จริงๆ เว็บเดทหาคู่มี เราสมัครเข้าไป ถ้าเราอยากจะเสียเงินก็เสียไม่ได้เยอะ แล้วทีเนี้ยเราเป็นคน control ทุกสิ่งทุกอย่างเอง เราเป็นคนคุยเอง เราเป็นคนรู้จักเขาเอง เราจะรู้ว่าไอ้คนคนเนี้ยมันน่าคบ หรือมัน ไม่น่าคบ มันหน้าตาเป็นยังไงเราคุยเองนู่นนั่นนี่ หรือบางคนอาจจะไปทำงานในจุดที่ฝรั่งเข้ามาเที่ยว อันนี้ก็ไม่แปลก มันเป็นเรื่องปกติแล้วเรื่อง อ่ะแล้วเราถ้าอยากจะไปเจอฝรั่งเราไปไหน ไปถอน กล้าอยู่เหรอ ไปดำนาอยู่เหรอฝรั่งมันคงไม่ไปดำนามาเที่ยวดำนาหรอกเนาะก็ต้องไปจุดที่ฝรั่งเขาไป ถึงจะได้เจอเนาะไม่ใช่แบบว่า อยากจะได้สามีฝรั่งติดต่อให้หน่อยนะคุณพี่ เดี๋ยวฉันจะยอมจ่ายโน่นนั่นนี่ สุดท้ายคือโดนเทอยู่กินกันไม่รอด เพราะว่าอะไร เพราะเราไม่ได้ศึกษาดูใจกันมาก่อน การที่เราจะคบคนคนหนึ่งอ่ะ เราต้อง เขาเรียกอะไร ออกเดทหรือว่า ลองไปใช้ชีวิตร่วมกัน ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ถ้าไม่ดีไม่โอเคก็คือ ไม่ต้องไปต่อ เขามาเที่ยวได้เราก็ไปเที่ยวได้ ทุกอย่างแฟร์ๆไม่จำเป็นต้องแบบ ให้ใครหาให้นะ มันอยู่ที่ตัวเราค่ะพี่น้องจ๋าสมมุติว่าเราไม่อยากจะไปอยู่ในจุดนั้นที่แบบ ที่ฝรั่งมาเที่ยวเนาะอันนี้อาชีพแต่ละอาชีพมันมีความสำคัญเนาะแล้วเราก็ไม่ไป ดูถูกหรือไปบูลลี่อาชีพของใครนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเราอยากไปตรงนั้น เราก็มีโอกาสได้เจอกับฝรั่งเหมือนกัน หรือในสมัยเนี้ยเขา กลัวโรคโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะเขาก็จะมีเว็บ เดทให้ เราก็เข้าไปสมัครตรงนั้น ไม่จำเป็นต้องบอกว่า บางคนเขาก็จะมา ทำช่องหรือให้คำแนะนำหาคู่ให้ได้ 100% นู่นนั่นนี่ เสียค่าครู เสียค่าสมัครเรียน เสียค่าอุปกรณ์การเรียน มีด้วยเหรอพี่น้องจ๋า อุปกรณ์การเรียนหาคู่ <laughs> อุปกรณ์การเรียนคืออะไรอ่ะ ก็อยากจะรู้ เพราะว่ามันมีคนโดนเทแล้วอ่ะ ก็เลยไม่เข้าใจว่าการที่เราสมัครไปให้กับแม่สื่อแม่ชักแม่ยกอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วมันมีผลสำเร็จได้จริงเหรอ แล้วคุณจะตามไปดูแลเขาถึงเตียงนอนเหรอ แล้วคุณจะตามไปดูผลสรุปหลังการขายคอร์สเรียนเหรอ คุณไปตรวจนักเรียนคุณได้ไหม คุณไป support ดูแลนักเรียนคุณได้ไหม ถ้านักเรียนของคุณอ่ะ คนที่คุณหาให้เกิดมาตบมาตีเราทำไง อันนี้แมวก็ไม่เข้าใจนะว่าการแนะนำให้หาแฟนชาวต่างชาติหรือจะหาให้ได้ 100% น่ะ มันเป็นค่อนข้างที่ละเอียดอ่อน มันต้องดูตัวต่อตัว เพราะว่าการที่คนจะมาคบกันเหมือนกับเราอะไม่ว่าจะคบคนไทยหรือฝรั่ง เราต้องคุยเอง เราต้องสานสัมพันธ์เอง ถ้าคนไหนมันไม่ใช่เราก็ไม่เลือกไม่คบ แต่อันนี้คือเขาเอาคนที่เขาแนะนำแบบเนี้ย คือเขาเอาช่วงที่ผู้หญิงที่เขาอยากจะได้อยากจะมี เอาเป็นจุดที่แบบคนที่เขากำลังมีปัญหากำลังมองหาทางออกกำลังมองหาสิ่งที่ดีกว่า เอาจุดตัวนี้มาเป็นตัวขายทำให้คนเขามีความอยาก แล้วก็ขายฝันในสิ่งที่มันมีแต่ด้านลบอะสมมุติว่าแมวไปสมัครเนาะสมมุติว่าแมวไปสมัคร แมวเสียค่าใช้จ่ายไป 400 500 1,000 มันก็ย่อมมีอุปกรณ์การเรียนเอ็กซ์ตร้าขึ้นมาแล้วเราก็ต้องจ่ายเพิ่มไหมล่ะแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่อ่ะ แล้วนานแค่ไหน แล้วเราจะได้ผู้ชายที่ดีไหมขนาดว่าเราหาเองอ่ะ มันยังยากพี่น้องจ๋าหาเองนะยังยาก เพราะว่ายากเพราะอะไรรู้ไหม มันยากที่จะหาคนที่รับความเป็นเราได้ มันยากคนที่จะมารับผิดชอบภาระในครอบครัวของเรา ยากที่จะมารับ ครอบครัวไทย เพราะว่าเราไม่ได้มีตัวคนเดียว ไอ้พวกที่เขาคิดว่าเขาหาให้ได้ มันมีจริงเหรอในโลก ถ้าหาให้โอเค ฉันหา ฉันติดต่อคนโน้นคนนี้มาให้ แล้วคุณคุยกันเองนะ อย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นหรอก คือคนไหนที่อยากจะมีนะ แนะนำว่าหาเองทำเอง อย่าไปเชื่อใคร มีสติ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อให้คนที่เขากำลังหาเงิน อย่าเอาความทุกข์ของตัวเอง อย่าไปมองเห็นแต่สิ่งที่มันดีอ่ะ ไม่แน่ในนั้นอ่ะ มันเป็นการแบบขายฝัน แล้วก็เป็นการที่เราตกเป็นเหยื่อของเขา แล้วจะโทษใครได้ ต้องโทษตัวเอง อย่าไปโทษเขา เพราะว่าเขาขายฝัน อย่าไปตกหลุมพราง อยากได้หาเอง อย่าไปเชื่ออะไรที่มันมัวเมามาก ไม่มีใครหรอก เหมือนเราอยากกินข้าวเนี่ย ไปรอใคร ไปรอให้คนอื่นมาหาให้กิน มันไม่ได้ เราอยากกินอะไร อยากกินส้มตำบ่ เราก็ไปซื้อส้มตำ เราก็ไปหามะละกอมาตำเอง อันนี้คือเราหา เราได้ เราลอง เรารู้ว่าลูกมะละกอลูกไหนอ่ะ มันพอตำหรือไม่ตำ จับดูแล้ว บายดูแล้ว สัมผัสดูแล้ว อันไหนมันเหมาะที่จะกิน ลูกไหนเสีย ลูกไหนเน่าก็ไม่เอา แต่ถ้าเรามาลงคอร์สออนไลน์ ให้แม่สื่อแม่ชักหาให้อ่ะ เรารู้ไหมว่าไอ้ฝรั่งคนนั้นอ่ะมันดีแค่ไหน มันรับเราได้ไหม สำคัญคือมันใจป้ำไหม มันป้ำบ่ มันใจป้ำบ่ มันมีเงินบ่ มันจะดูแลเราได้ไหม บางคนหาเอง สามีไม่รวย โอเค เขาหาเลี้ยงเราได้ เขาดูแลเราได้ ก็โอเค ก็คือความสุขที่เราพร้อมและความสุขที่เรายอมที่จะเป็นเมียฝรั่ง เราเลือกแล้วที่จะเป็นเมียฝรั่ง อันนั้นคือเราเลือกเอง เหมือนเราไปตลาดซื้อปลา เขาเทมากะละมัง เราจะเลือกเอาตัวไหนที่มันดีที่สุด สดที่สุด อร่อยที่สุด แล้วบางทีเราไปซื้อปลาเหมือนกัน แต่ปลาในถุง สดๆ ใหม่ๆ จ้า หยิบได้เลยในถุง แล้วคุณจะเจอปลาเน่าที่แทรกอยู่ในถุง อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะคะ สำหรับคนที่อยากจะมีสามีฝรั่ง อันนี้แมวก็พูดยาวล่ำไรเนาะ มีสติเยอะๆ การครองชีวิตการครองคู่ มันอยู่ที่เราเลือก ไม่ใช่ให้ใครเลือกให้ โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่อยากจะมาใช้ชีวิตเป็นเมียฝรั่ง เป็นมาดามสายฝอ มีสติเยอะๆ รับรองคุณเจอคนดีๆ แน่ เลือกเอง อย่าให้ใครเลือกให้ โอเคนะ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของกลโกง โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ